รู้สึกดีมากเลยค่ะ แต่ก่อนเราเราทำเราทำอยู่แล้ว เราขายตามหมู่บ้าน ตามที่เขามาซื้อที่บ้าน แต่พอมีบริษัทประชารัฐแล้วก็มีไอ้พัฒนาชุมชนเข้ามา เพื่อนจะ เอ่อโทรหาเราทำแนะนำเราให้เรามีที่ขาย ไปตรงนี้ไหมมีมีโอกาสให้ขาย เพิ่มยอดขายขึ้นแล้วก็เพิ่ม เพิ่มยอดขายขึ้นเรื่อยๆค่ะทำให้ลูกค้ารู้จักขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ สวัสดีค่ะ ไอ้นางสาวปัทมาวงศิลป์ค่ะ อายุ ยี่สิบสาม ปี ตำบลสะอาดชัยศรี อำเภอดอนจาน จังหวัดกาฬสินธุ์ ชื่อกลุ่มปัทมาผ้าฝ้ายค่ะ จากที่แรกคือไอ เป็นสมาชิกของกลุ่มฝ้ายไหมไทยดอนจาน เป็นกลุ่มของป้าค่ะ ที่จะเป็นยายและ ลูกกลุ่มทำทั้งหมด ไอ้หนูเป็นแผนกขาย หนูจะไปขายตามโอท็อปตามงานที่มีต่างๆ แล้วต่อมาก็เลยเห็นโอกาสว่าเออ ถ้าเราแยกกลุ่มมาทำเองเป็นฝ้ายแปรรูป เราก็จะได้ เราก็จะได้ไปเป็นกลุ่มของตัวเอง เราจะมียอดขายเป็นของตัวเอง แล้วก็เลยแยกกลุ่มออกมาเป็นกลุ่มฝ้ายค่ะ เป็นฝ้ายแปรรูปค่ะ มีทั้งเสื้อแปรรูป ผ้าถุงแปรรูป มีหลายแบบค่ะ เรื่องไหมเราเราเริ่มตั้งแต่เลี้ยงเลี้ยงหม่อน แล้วก็ ตั้งแต่ขบวนการยังไม่เป็นเส้นเลยค่ะ เราทำเอาเองทั้งหมด แต่ว่าฝ้ายเนี่ยเราจะให้ลูกกลุ่มอื่นเขาทำ แต่ว่าเราเอาฝ้ายมา แต่ว่าเรามาแปรรูปก็คือตัดเป็นเสื้อ ตัดเป็นผ้าถุงค่ะ สามารถที่จะเอามาเลี้ยงกลุ่มได้ค่ะ ตอนที่บริษัทประชารัฐยังไม่เข้ามาค่ะ ตลาดก็ยังไม่เปิด ยังไม่มีที่ให้ขายของค่ะ ทำให้ให้ยอดขายเราต่ำมากๆ บางบางเดือนเนี่ยได้ไม่ถึงหมื่นก็มีค่ะ พอมีไอ ตลาดประชารัฐแล้วก็ทำเพื่อนจะแนะนำให้เราไปขายที่นั่นที่นี่เราก็ไปลองไปทำให้ยอดขายเราเพิ่มขึ้นค่ะ แล้วทำให้มีเงินหมุนเวียนในกลุ่มค่ะ จากเดิมที่เราขายแค่ออนไลน์หรือว่าขายที่อยู่บ้านใช่ไหม ไอ ตลาดประชารัฐ อันเขาจะมีตลาดให้เราไปขาย อย่างเช่นไอ้ทุกสิ้นเดือนของไอ้ศาลากลางหลังใหม่ใช่ไหมคะ ไอ้เราพอเราออกไปขายไอ้ยอดขายเราก็เพิ่มขึ้นค่ะ อันนี้จะเป็นผ้าในร้านเรานะคะ ของไอ้ปัทมาผ้าฝ้ายค่ะ ส่วนมากจะเน้นฝ้ายแล้วก็จะมีเน้นไหมปนปะปนกันไปค่ะ นี่จะเป็นตีนแดงค่ะ ที่เราออกแบบเอาเอง อาทิตย์หนึ่งเราไปเนี่ยถ้าถ้าขายดีเราก็ได้วันละหมื่นสองหมื่นอย่างเงี้ยค่ะ บางอาทิตย์ก็ได้เป็นหลักห้าหมื่นก็มี แต่ว่า เราก็เฉลี่ยบางอาทิตย์ที่ไม่ได้ขายอย่างนี้ค่ะ อนาคตเหรอคะ จากที่ออกแค่อำเภอแล้วก็ในจังหวัด ตอนนี้ก็คือเพิ่มขยายขึ้น อยากจะไปออกต่างจังหวัดบ้าง อยากจะไป เอ่อ เมืองทองบ้างอย่างเงี้ยค่ะ อยากอยากจะลองไปค่ะ <laughs> และสุดท้ายนะคะ ขอบคุณตลาดประชารัฐค่ะ บริษัทประชารัฐที่ทำให้กลุ่มของเราได้ไปขายของค่ะ และขอบคุณ พัฒนาชุมชนค่ะ ที่เพื่อนให้มอบโอกาสดีๆ แนะนำว่าเออมีที่ขายตรงนั้นตรงนี้ เพื่อนก็จะส่งไลน์มาบอกว่าเออไปตรงนี้ไหมตรงนี้ไหมทำให้ยอดขายของกลุ่มเราเพิ่มขึ้นค่ะ ขอบคุณตลาดประชารัฐ แล้วก็พัฒนาชุมชนมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ <laughs>